ล่าสุด พ่อกับเบิ้งลูกพี่น้องค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย อีพ่อโจกระจอบเบิ่งพ่ออีพ่อโจพี่น้องค่ะ เชียร์ลูกสาวเต็มที่ หรือว่านี่เป็นอีกความฝันหนึ่งของเพิ่น โซนนี้ต้องพิเศษแน่นอนพี่น้องค่ะ ลิงน้อย เห็นมันเอ้ยอ้ายเต้นแล้วก็มาเล่นนำบัดนี้ เตรียมพร้อม กำลังใจจากพ่ออย่างล้นหลาม พ่อก็ลุ้นพี่น้อง อีพ่อก็ลุ้นลูกสาวเต้นพี่น้องค่ะ ลูกเขาหมุนแล้ว ลูกเขาหมุนแล้ว เพิ่นสิจื่อไปเต้นได้อีกจักหน่อยพี่น้อง ความพยายามพี่น้องค่ะ ซ้อมโชว์ใหม่ อุ๋งอิ๋งซ้อมโชว์ใหม่ค่ะ ม่วนเพิ่นละพี่น้องค่ะ ม่วนละบัดนี้ พ่อหมู่แล้วเพิ่น
คือได้ล่ะ คือได้ล่ะ
เพลงหน้าต้องเอาเต้นได้
เอาเพลงหน้า เพลงนี้เลย
<laughs>
คือแม่พอเห็นจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจักยกซ้ายยกขวามัน
จะเชียบแล้วบ่เนี่ย
8คลิป
พอมันหยอกมันมีกำลังใจกลับไปเต้นอีกแล้ว
ไปอีกแล้วพี่น้อง ขอพอเต้นเพลงน่ารักขอเต้นได้ปะนะ
พ่อโจจะว่ายังไงครับ
ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ
พ่อโจจะว่ายังไงครับ
เดี๋ยวท่าพิฆาตท่าพิฆาตน่าจะถึงแล้วลูกท่าพิฆาตถึงแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่าพิฆาตมาแล้ว นี่ท่าพิฆาตมาแล้วนี่
พ่อกับเบิ้งลูกลูก
เหมือนกบกำลังจะโดด
เออเปิดปนบอบะ มันคือ
เห็นพี่จำสีโดดไหม
มวนเพิ่นละพี่น้องค่ะเพราะว่ามูลแหละพี่น้อง สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยค่ะมาเดียว อุ้ยเอามาเดียวไปเต้นน้ำในลูก คุณ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนจ้า หน่อย อย่าลืมค่ะพี่น้องกลุ่มปิดค่ะกลุ่มปิดใครยังไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเลยนะคะ มื้อนี้มีพี่แมนมณีวันพี่น้องคะ โยเฮ้เฮ้ โยโย เอ้ยได้เว้ยเพลงนี้ได้เว้ยได้เว้ย เออ เออ ที่เศร้าเราแต่ว่าที่เศร้าเรา ค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกลุ่มปิดค่ะฝาก
เด้อมาดิเศร้าเรา
ฝากติดตามคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวไปเตรียมตัวแต่งหน้ากันค่ะบ๊ายบาย
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
990
99 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
190 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งไหมเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ